มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการตำแจ่ว แจ่วบักกอกเด้อพี่น้อง ตำแจ่วบักกอกแซ่บๆ พี่น้อง มีเครื่องนะครับนี่ แจ่วบักกอกครับนี่
ขั่วพริกครับ
ขั่วพริกเนาะ โอ้ นี่
ขั่วพริก เกลือ ชูรส บักกอก
ต้นหอม พริก เกลือ ชูรส โอ้ บักพริกต้องตำหลายๆ เด้ แม่นบ่
ครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
อันนี้สูตรฝั่งซ้ายเนาะ คล้ายๆ กันครับ คือกันกับไทยเนาะ สูตรคล้ายกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นใส่บักพริกหลายเด้อพี่น้อง พุ้นนะ บักพริกหลายก็บ่เป็นอุปสรรคครับ แซ่บคือเก่า จ้ำเผ็ดปานใดก็ต่วย
คนมักเผ็ด
โอ้ อันนี้มันก็ใส่เกลือแล้วบ่
ครับ ใส่เกลือ ใส่ชูรสนะครับ
ใส่เกลือใส่ชูรสเข้าไปเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเบิ่งบาดนี้
ที่เหลือกะกอกตัว กอกนาของแท้
กอกนาเด้นี่ ปาดใส่ประมาณจักหน่วยครับ ส่ำนี่
สามครับ
สามหน่วยเนาะ อ๋อ อันนี้เบิ่งนะ
แซ่บ
เฮ็ดแจ่วบักกอกพี่น้อง เบิ่งไว้ครับ เฮ็ดไว้เฮ็ดกินครับ เอาแต่เปลือกมันใส่ซะก่อนตอนแรกหั่น แม่นบ่
ครับ
แล้วก็ตำแล้วแหลกๆ ก็ใส่เบิดหมากมันเล่นบ่ เบิดหน่วยเลยบ่บาดนี้
ครับ
อุ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ แจ่วบักกอกนี่ กินใส่กับปิ้งปลาบ่ฮึ
ปิ้งปลาส้มผัก
ส้มผักได้เบิดเนาะ
ปิ้งปลาขาวส้มผัก โอ้ย แจ่วบักกอกนั่งกินอยู่ทุ่งนาพุ้น
แม่น
นั่งกินอยู่ทุ่งนาพุ้น โอ้ย
ไปปิ้งปลาฮ้อนๆ ไปตึกแหมาได้เนาะ มันได้กิน
แม่น
กับส้มผักจ้ำแจ่วบักกอก โอ้ พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ซุมื้อนี้เขาก็อยากเฮ็ด ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ไปซื่อพี่น้อง ต่อไปขั้นตอนคือตำครับ
เดี๋ยวมันจะละเอียดเองมัน
นี่สิเข้าเนื้อเข้าหนังเองของมันครับ ใส่น้ำฮ้อนบ่ ใส่น้ำต้มปลาบ่
แม่นครับ
โอ้ ใส่น้ำต้มปลาพี่น้อง ใส่น้ำต้มปลา
ได้เลย
พวกนี้ให้แม่นใส่น้ำจังซี่เนี่ย เฮากินได้มื้อเดียวก็ฟ้าวกินเบิด หรือสองมื้อมันจังบ่บูด มันสิบูดบ่ฮึ แจ่ว
บูดครับ อาทิตย์หนึ่งก็บ่บูด ใส่ถังน้ำแข็งตู้เย็นนะ
แต่แค่เฮาใส่น้ำอุ่นซื่อ
แม่นครับ
เบิ่งพี่น้อง เป็นไรพี่น้องนี่ บาดนี้เพิ่นไปเอาผักชีมาพี่น้อง นี่ มีผักชีมาใส่เต็มเลย อุ้ย เจริญอาหารพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วแซ่บๆ นี่
ข้าวเหนียวมาซิม
อันเพิ่นว่าซิมได้บาดนี้ ถึงขั้นตอนซิมแล้ว เอ้า บ่ได้ใส่อันปลาแดกบ่
บ่ได้ใส่ บ่มีปลาแดกครับ
เอาบ่
ถ้ามีปลาแดกเขาก็ใส่ปลาแดกแซ่บ
อ้ายเพิ่นสิซิมเพิ่นว่า อื้อหือ อันนี้แล้วแล้วบ่นี่
แล้วครับ
โอ้ โอเคครับ นี่ขั้นตอนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันพี่น้อง มานี่
จ้ะ
พี่น้อง ขั้นตอนนี้เอาใส่น้ำปลาแดกเด้อบาดนี้ น้ำปลาแดก ตำเหยาะๆ ใส่ไหมอีกบ่นี่ เด้ เป็นตัวบาดนี้พี่น้อง งาน เดี๋ยววะ โอเค แซ่บ